สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Naked ไอที
Naked ไอที รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่องไอที
ให้คุณได้รู้จนหมดเปลือกค่ะ พบกับฝนนะคะ
มุ้ยมามุ้ยค่ะ มาครบเซตขนาดนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นอีกแล้วใช่ไหมคะ
วันนี้ไม่ใช่เครื่องดูดฝุ่นค่ะมุ้ย คือหน้าตามันอาจจะคล้ายๆกัน แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเป็นเครื่องถูพื้นอัจฉริยะ
โอ
เออนะคะ
้
หรือว่า iRobot Braava for Mopping Robot รุ่น สามแปดศูนย์ ที ค่ะ ปกติเนี่ยเวลามุ้ยถูพื้น
ใช้ไม้ถู
ใช้ไม้ถูใช่ไหมแล้วกว่าจะบิดกว่าจะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มือพังอีก
อืม
ตัวนี้สบายเลย คือมันสามารถถูพื้นให้ได้เลย แล้วก็เก็บรายละเอียดได้เนียบมาก โดยที่เราแบบไม่ต้องเจ็บมืออีกต่อไป คือก่อนหน้านี้เราอาจจะใช้ตัว iRobot roomba ใช่ป่ะคะ
ค่ะ
ที่เป็นแบบเครื่องดูดฝุ่น ก็ดูดดูดไปจนเสร็จละเสร็จแล้ว
ค่ะ
step ต่อไปใช้ตัวนี้ต่อได้เลยเลือกเป็นถูแบบแห้งหรือว่าถูแบบเปียก
อืม
หรือบางคนแบบเนี้ยบสุดๆนะ เก็บรายละเอียดเลยก็คือถูแห้งก่อนรอบนึง
อื
แล้วก็มาถูเปียกรอบหนึ่ง
ม
การถูแบบแห้งเขาจะมีผ้ามาให้ค่ะ สีขาวสำหรับถูพื้นแห้ง
อืม
นะคะก็เอาตัวผ้าเนี่ยออกมาขึงกับตัวนี้ได้เลย ปุ๊บมันก็จะทำงาน วิ่งตึ๊ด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 ตามเซ็นเซอร์อะไรที่เราแบบวางไว้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือเป็นการถูแบบแห้ง แต่ว่าถ้าสมมติว่าอยากจะถูแบบเปียก
อืม
ไม่ใช่การถูแบบเปียกแบบชุ่มเลยนะมุ้ย จะเป็นแค่แบบหมาดๆเออ
อืม อ๋อกันแบบว่าพื้นไม้เสียด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะบางทีแบบถ้าเราน้ำเยอะๆอย่างเงี้ยไม้อาจจะบวมได้ ใช้ผ้าสีฟ้าที่มันเป็นใสๆหรืออะไรแบบเนี้ยเขาเอาไว้ให้เราเนี่ยใส่น้ำเข้าไป
อืม อ๋อ อุ๊ย เหมือน
แกะออกมาได้
ปืนฉีดน้ำสงกรานต์เลยพี่ฝน
เออนั่นแหละ พอเราเปิดเครื่องน้ำมันก็จะค่อยๆซึมออกมานะคะ
เอ
แล้วก็วิ่งตามที่แบบว่าเราเซตไว้นั่นเอง คือสมมติว่าในห้องนี้ใช่ไหมเราจะให้มันถูพื้น
ค่ะ
เราก็เอาเจ้าตัวนี้ละค่ะ ไปวางไว้อยู่บนโต๊ะหรือว่าบนที่สูงหน่อยนึง แต่ไม่ใช่สูงแบบว่าหลังตู้บนสุดอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ อันนั้นสูงไปเขย่งไม่ถึงด้วยนะ
ใช่ โดยเฉพาะสเมิร์ฟอย่างพี่พี่ก็จะแบบว่า
<laughs>
เขย่งขึ้นไปไม่ถึง เพราะฉะนั้นเอาแค่โต๊ะพอ เราเปิดสัญญาณ คราวนี้มันจะเริ่มคำนวณพื้นที่ในห้องเราละในห้องเราเนี่ยมีโต๊ะอะไร
อืม
เก้าอี้อะไรอยู่ตรงไหนยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ห้องเนี่ยมันกว้างอะไรยังไงเท่าไหร่
อืม มันจะได้ไม่วิ่งทับซ้ำเลนใช่ไหม
ใช่มันจะได้ไม่วิ่งทับกัน ก็คือมันจะพอดีเลย มันจะไม่ให้ซ้ำที่เดิม เพราะว่าบางทีเวลาเราถูพื้นแบบเปียกใช่ไหมคะ ถ้ามันซ้ำๆหลายๆทีเนี่ย มันอาจจะทำให้พื้นเนี่ยเกิดความชื้นได้ ไม้บวมได้ พื้นก็อาจจะเกิดความเสียหายได้
แล้วตัวสุดท้ายตัวนี้มันคืออะไรอะคะ
ที่ชาร์จแบตนั่นเองค่ะ ก็จับมันยกมาขึ้นมาชาร์จกับแท่นนี้ แล้วตัวนี้ก็ทำงานด้วยแบบว่าเสียบไฟบ้านธรรมดา
อืม แล้วเราจะใช้ก็ดึงออกมาเหรอคะ
ใช่ ก็สามารถใช้งานได้เลยตามปกตินั่นเองค่ะ
ถูกใจมาก ๆ เลยเพราะว่ามุ้ยเป็นคนแบบไม่ชอบถูพื้นเองด้วยไม้ม็อบอะค่ะ ตัวนี้ก็มาตอบโจทย์มุ้ยโดยเฉพาะตัวนี้เลยนะคะ ที่มันฉลาดมากมุ้ยคิดว่ามันฉลาดกว่ามุ้ยอีกอะ
โดยรวมนะคะดีมากๆแล้วทุกอย่างเลยค่ะ แต่ฝนเสียดายไปนิดนึงค่ะ ที่มันแบบไม่สามารถตั้ง auto ได้ มันน่าจะแบบว่าพอถึงเวลาใช้งานมันก็เด้งออกมาจาก dock ได้เลย หรือว่าทำงานเสร็จเนี่ยก็กลับมาชาร์จตัวเองได้
ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิว iRobot Braava สามแปดศูนย์ ที ตัวนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และคราวหน้านะคะ รับรองค่ะว่าฝนก็จะมี gadget ดีๆนะคะ มารีวิวให้คุณผู้ชมนะคะ ได้ชมกันเหมือนเช่นเคยค่ะ และแน่นอนนะคะ ถ้าใครอยากติดตามนะคะ ก็กด Subscribe กันได้เลย มีตอนใหม่มาเมื่อไหร่นะคะ
ใช่
รับรองได้ดูก่อนใครแน่นอน และอย่าลืมนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยจ้า แล้วก็วันนี้เวลาหมดลงแล้วเนาะเร็วจัง่เลยก็พบกันใหม่คราวหน้านะคะ
ใช
กับรายการ
Naked ไอที
Naked ไอที
รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่องไอที
ให้คุณได้รู้จนหมดเปลือกค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ